สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาทแบบพอลิเมอร์แบบนี้ครับ ฉบับละ หนึ่งพัน บาทก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญผมด้วยนะครับ ครับสำหรับ ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ บาทนะครับแบบพอลิเมอร์ที่ผมจะทำการประกาศรับซื้อในวันนี้นะครับไม่ใช่ธนบัตรนี้แต่เป็นธนบัตรนะครับที่เป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันนะครับ คือ เป็นธนบัตรฉบับที่มีเลขนะครับชุดด้านบนนะครับกับเลขชุดด้านล่างนะครับด้านขวาด้านขวาของธนบัตรนะครับไม่ตรงกันนั่นเองครับโดยนะครับด้านบนจะเป็นนะครับศูนย์นะครับกไก่เจ็ดหกสี่นะครับด้านบนจะเป็นศูนย์กไก่เจ็ดหกสี่ส่วนชุดด้านข้างนะครับจะเป็น ศูนย์ เอ นะครับเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเป็นหมวดที่นะครับมีการพิมพ์และก็ผลิตผิดพลาดนะครับออกมาตั้งแต่ขั้นตอนกระบวนการผลิตนะครับ นี่ครับคือธนบัตรที่ผมจะประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับถ้า เอฟ ซี นะครับไปพบธนบัตรแบบนี้ซึ่งได้จากการนะครับได้รับเงินทอนมาจากแม่ค้าหรือพ่อค้าหรือนะครับจะพบเจอด้วยวิธีใดนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับส่งรูปมาประเมินราคาให้กับทางช่องบรบือรักเหรียญได้เดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับ เอฟ ซี ก็นะครับจะได้ <coughs> ส่งรูปภาพมาประเมินนะครับเพื่อขายให้กับช่องบรบือรักเหรียญของผมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับพบกันอีกครั้งช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับ